สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมีต้นไม้ แปลกมาฝากท่าน ที่ว่าแปลกนะ ต้นไม้ต้นนี้ถ้าดู อยู่แบบนี้เหมือนต้นไม้ที่ตายแล้ว ไม่มีเปลือก ท่านดูสิครับ เหมือนต้นไม้แห้ง ต้นไม้ต้นนี้ ผ่าศูนย์กลางประมาณ เกือบ2 เมตร แต่ดูข้างบนมันก็แตกกิ่งก้านออกมา เขียวขจีเหมือนต้นไม้ทั่วไป ตั้งแต่เกิดมา 60 กว่าปีเพิ่งจะเจอเป็นครั้งแรก ที่เป็นต้นไม้ใหญ่แล้วก็ไม่มีเปลือกแบบนี้ จะเห็นบ้างก็มีเป็นพวกบอนไซ ที่เขาพยายาม แกะเปลือกออก เพื่อจะโชว์ให้ดูสวยงาม ครับดูข้างบน แตกพุ่มสวยงาม ผมไปเจอที่ บ้านของ เจ้าของธุรกิจ คนหนึ่ง ที่กรุงเทพ เห็นและแปลกตา ก็เลย ถ่ายเป็นวิดีโอมา แบ่งปัน ให้หลายท่านได้ชมกัน เมื่อก่อนเขาบอกว่าต้นไม้ต้นนี้ เขาได้มาเฉพาะตอ ใบกิ่งก้านไม่มี ก็เฝ้าถนอม จนโผล่ แตกหน่อ แล้วก็แตกกิ่งก้านสาขา สวยงามอย่างที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ วันหน้าถ้าผมเจออะไรที่แปลกตา ผมจะนำมาฝากท่านอีก ในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ